ครับสวัสดีครับพี่น้องอสมอสต ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกระทรวงสาธารณสุขจะขอความร่วมมือพี่น้องอสมและอสตนะครับในการที่จะช่วยกันสแกนหาคนที่ ลักลอบเข้ามาจาก ชายแดนนะครับโดยการเคาะประตูบ้านนะครับ ที่ผ่านมาเราเคาะประตูบ้านให้ความรู้นะครับกันทุกครัวเรือนแล้วนะครับแต่ครั้งนี้นะครับขอเชิญชวนขอความร่วมมือจากพี่น้องอสมและอสต อีกครั้งหนึ่งนะครับมาช่วยกันเคาะประตูเพื่อหาว่า บ้านไหนมีคนที่ลักลอบเข้ามาแล้วก็มาอาศัยอยู่ด้วยไหมรวมทั้งก็ยังคงเหมือนเดิมครับก็คือ ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนและขอความร่วมมือในการที่จะป้องกันตนเอง
บูธที่2นะครับจะเป็นเรื่องของ
ครอบครัวและชุมชนนะครับในเรื่องของ COVID-19 นะครับในการล้างมือนะครับสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็หากมีอาการนะครับก็จะให้แนะนำไปที่รพสตหรือสถานบริการที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับครับก็ขอให้กำลังใจพี่น้องอสมและอสตทุกท่านนะครับที่ได้เสียสละเหน็ดเหนื่อยกันมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ร่วมมือกันในโอกาสนี้ต่อไปอีกระยะหนึ่งครับแล้วเราจะ
ระบบ EMS ชุมชนนะครับ
ก้าวผ่านเรื่องของ COVID-19 ไปด้วยกันครับ